สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่เลยนะคะ ตลาดมีนบุรีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าตลาดมีนบุรีช่วงเย็นๆมีอะไรให้เรากินกันบ้างนะคะ นี่นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นโซนส่วนที่ขายอาหารนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามมาเลยค่ะเริ่มร้านแรกทางนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ มีตำปูม้าด้วย นี่ก็จะเป็นปลาดุกย่างไก่ย่างนะคะ ยำต่างๆนานา ซุปหน่อไม้ลาบเป็ดยำขนมจีนนะคะ อันนี้โตเกียวนะ เบเกอรี่ต่างๆนะคะร้านนี้ขนมไข่ขนมเปี๊ยะขนมปังโดนัทนะ ผัดเผ็ดไก่บ้าน ต้มแซ่บเนื้อนะคะร้านนี้ต้องจัดสักหน่อยนะคะ ของชอบเลย ผัดพริกปลาดุกก็มีนะคะนี่นะคะมีราคาบอกเรียบร้อยนะ ทอดมันกุ้ง อันนี้ยำมะม่วงนะคะ น่ากินทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะ เปียกปูนตะโก้ลูกชุบนะคะ ขนมหวาน มีขนมเบื้องด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวกล่องต่างๆนะ บางช่วงถ้าบรรยายไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะ ของกินเขาเยอะจริงๆอะนะคะ ตรงนี้มีข้าวกล่องมีกระเพาะปลานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อย่าง น่ารับประทานทีเดียว น้ำส้มนะคะ ขนมเบื้องยวน ทาโกยากินะ ขนมฝักบัวนะคะ ลูกชิ้นปลาทอด น้ำผลไม้ต่างๆนานานะคะ หมูทอดนะคะ หมูปลอดสารด้วย หมูทอดกระเทียมนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้ข้าวโพดต้ม ทางด้านนี้ก็ไส้กรอกอีสานค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นซูชินะคะ หอยทอด ผัดไทยก็มีนะ ทางนี้ก็จะเป็นห่อหมกทะเลย่างนะ สลัดโลนะ ตามมาด้วยยำลูกชิ้นเลย สลัดผักผลไม้ใกล้หมดแล้วนะ แสดงว่าขายดีนะร้านนี้ อันนี้กระเพาะปลานะฮะ เนื้อสเต๊ะไก่สเต๊ะ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ทอดเผือกทอดนะฮะ ไข่นกกระทานะฮะ มันญี่ปุ่นก็มี นมหมีปั่นนะ ข้าวคลุกน้ำพริกต่างๆนะฮะ ตามมาด้วยโจ๊กไก่นะ ร้านยำนะฮะ ยำต่างๆนานา อันนี้ปลาเผานะ กุ้งเผา น้ำต่างๆนานา พุดดิ้ง อันนี้จะเป็นวุ้นมะพร้าว วุ้นกะทินะ ยำต่างๆ ไก่ย่าง ซาบะย่าง น้ำตกเนื้อ ไส้กรอกอีสาน หมูย่างน้ำตกนะ ขนมเค้ก ต้มแซ่บลวกจิ้มนะฮะ บัวลอยน้ำขิง ยำแหนม แคบหมู หมูปิ้ง นี่ก็ซูชินะ ถั่วต้ม อืม ร้านนี้น่ารับประทานมากเลยนะฮะ หมึกย่าง หืม ไข่หมึกทอดนะ ขนมปัง บะหมี่เกี๊ยวนะ ขนมจีนนะฮะ ก็มียำขนมจีนเส้นสดด้วยนะ ยำขนมจีนปลาทู หมูกระทะย่างให้นะ อันนี้ข้าวแตนถุงละยี่สิบบาท ขนมนางเลสนะ ตรงนี้เคฟเย็น นี่นะฮะ ร้านนี้หมูทอด ร้านนี้ปลานึ่งฮะ น่ารับประทานทีเดียว พิซซ่าต่างๆก็มีนะคะ ตรงนี้ร้านสุดท้ายแล้ว ลูกชิ้นทอดของทอดต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากันนะฮะ ด้านหน้าจะมีอีกแถบหนึ่งนะ นี่นะฮะ ลูกชิ้นปลาระเบิด กุ้งอบวุ้นเส้นนะฮะ ของทอดต่างๆ เฟรนช์ฟราย บัวลอยไข่หวาน อันนี้ต้องจัดหน่อยนะฮะ บัวลอย
เอาสองถุงครับ ใส่ไข่หนึ่งไม่ใส่หนึ่ง
เอาเบาๆพอนะฮะ กลัวอ้วน โรตีสายไหม น้ำพริก ทับทิมกรอบ ขนมรังผึ้ง หอยทอดกระทะร้อน อันนี้ลอดช่องเฉาก๊วยนะ ร้านยำ มีกุ้ยช่ายทอดนะคะ ขนมปัง ปิดท้ายด้วยหมึกย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตลาดมีนตอนเย็นๆ โซนขายอาหารนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราพาไปเที่ยวไหนก็ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราก็จะพาไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ